อันนี้เป็นเรื่องของ potential นะก็คือศักย์ให้หาศักย์เฉลี่ยของผิวทรงกลมที่มีรัศมี r เนื่องจากจุดประจุ Q ที่อยู่ภายใน ซึ่งถ้าวาดรูปเนี่ยก็จะเข้าใจก็คือว่าไอ้ spherical เนี่ยมันมีรัศมี r อยู่ แต่ว่าประจุทรงกลมเนี่ยมันอยู่ข้างใน r นั้น z เนี่ยก็ต้องน้อยกว่า r ซึ่งให้พิสูจน์ว่า v average เนี่ยเท่ากับ v center บวก q enclosed ส่วน 4 pi epsilon 0 r โดยที่ v center เนี่ยคือศักย์ที่ศักย์อันเนื่องมาจากศักย์ตรงศูนย์กลางอันเนื่องมาจากประจุภายนอก และ Q enclosed เนี่ยก็คือประจุ enclosed ทั้งหมด โอเค ซึ่งเราอาจจะงงๆ เราต้องวาดรูปก่อน ก็ถ้าจะวาดรูปเนี่ยก็คือเป็นทรงกลมอยู่ แล้วก็ทรงกลมนี้ก็จะมีมุมเซตาเนี่ย แล้วก็จุดประจุที่อยู่เนี่ยมันสูงไปในแกน z ซึ่งเห็นว่ามันอยู่ภายใน r r เนี่ยคือรัศมี แล้วมันมีด้านอีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่ด้าน z ด้าน r ก็คือด้านอ่านว่า r ตัวเขียนก็ได้ โอเค แล้วจากรูปนี้จะเห็นว่า z มันน้อยกว่า r แล้วก็ให้พิสูจน์สมการด้านบนว่า v average เท่ากับอันนี้ ซึ่ง v average เนี่ยมันก็คือศักย์เฉลี่ยเนี่ยมันคือศักย์อันเนื่องมาจากประจุภายในบวกกับศักย์อันเนื่องมาจากประจุภายนอก ก็คือ interior กับ exterior ซึ่ง v ของ exterior อันเนื่องมาจากประจุภายนอกเนี่ยมันเท่ากับ v center ฉะนั้น v average เนี่ยเราก็รู้แล้วว่า v center บวก แต่ว่าศักย์เนื่องมาจากประจุภายในเนี่ยเรายังไม่รู้งั้นเราต้องมาหา เพื่อที่จะได้สมการที่เขาต้องการอันนี้ แล้วก็จาก law of cosine ถ้าเราดูรูปเนี่ยเราจะได้ตัวเขียน r กำลังสองเนี่ยเป็นความสัมพันธ์อันนี้ นั้นถ้าจะเหลือแค่ตัวเขียน r เฉยๆเนี่ยก็ต้องใส่ square root ด้านอีกด้านหนึ่งโอเค แล้วก็อันนี้เป็นสมการศักย์แล้วก็นี้ก็เป็นสมการศักย์มันโอเค ซึ่งเราต้องใช้ sigma dA เพราะว่ามันเป็นพื้นผิว ซึ่งเราก็จะสามารถแปลงได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็แทนค่าคือ dA เนี่ยของมันจะได้เท่ากับ r กำลังสอง sin theta d theta d phi แล้วก็หา r ตัวเขียนเล็กเนี่ยก็ใช้ law of cosine ซึ่งแทนค่าไปก็จะได้เป็นตัวนี้ แล้วก็กรณีภายนอกเนี่ย z จะมากกว่า r แล้วก็กรณีภายในเนี่ย z เนี่ยจะน้อยกว่า r ซึ่งอันนี้หมายถึงว่าบริเวณจุดประจุที่มันอยู่เนี่ยโอเค ซึ่งเราก็มา integrate มันจะเห็นว่ามันมี rho theta กับ rho d theta กับ d phi ซึ่ง d phi เนี่ยมันไม่มีตัวอะไรเลยนะมันก็ integrate จาก0ถึง2พายมันก็ได้2พาย ส่วน d theta เนี่ยมันจะมีอยู่โอเคแล้วก็เราสามารถดึงอันที่ไม่เกี่ยวเข้ามาออกมาได้ นั้นก็จะเหลือเป็นแบบนี้ ซึ่งพจน์ที่เป็น integrate ของ d theta เนี่ย อันนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยนั้น เราก็ให้เป็นพระเจ้าให้มา integrate แล้วได้อันนี้ก็คือพระเจ้าให้มาเป็นแบบนี้ หรือว่าใครจะไปลอง integrate ดูก็ได้ แต่ว่าก็จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรง cos theta เนี่ยเราก็แทนด้วย theta เท่ากับ pi กับ theta เท่ากับ0ซึ่งมันก็คือลบ1กับ cos 0ก็คือเท่ากับ1มันก็จะได้เป็นรูปนี้ แล้วข้างในเนี่ยมันก็คือ r บวก z กำลังสองกับ r ลบ z กำลังสองเราก็ถึงมีใส่ square root เอาไว้งั้น r ลบ z กำลังสองกับ r z ลบ r กำลังสองเนี่ยมันเท่ากัน เพราะว่าเราเขียนเราจะเขียนได้เป็น r กำลังสองบวก z กำลังสองลบ2 rz เหมือนกัน โอเค ซึ่งในกรณีที่ z มากกว่า r ก็คือที่ outside มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ นั้นตัวหลักเนี่ยก็จะเป็น z ลบ r แล้วก็แทนค่าแล้วก็ตัดกันไปสุดท้าย ก็ได้ v ที่เป็นฟังก์ชันของ z เป็นรูปนี้ นี้กรณี z มากกว่า r แล้วกรณีที่ r มากกว่า z ตัวหลังก็จะกลายเป็น r ลบ z แทน จะเห็นว่ามันแตกต่างจากข้างบนก็คือเป็น z ลบ r แล้วตัวนี้มันจะเหลือเป็น 2z เพราะว่า r มันจะตัด r ไป แล้วก็เราตัดตัวแปรที่มันสามารถตัดได้แล้วก็ simplify ได้เป็นรูปนี้ โอเค แล้วก็ v ของ z เนี่ยกรณีที่ z อยู่มากกว่า r เนี่ยก็คือกรณีภายนอกเนี่ยมันก็จะเป็นมี charge density ด้วยก็แทน charge density ด้วย q ส่วนด้วย4 pi r กำลังสองก็คือต่อพื้นที่ผิว เราก็ตัดไปตัดมาแล้วก็จัดรูปมันก็จะเป็น1ส่วน4 pi epsilon 0 q ส่วน z แต่ที่เราสนใจก็คือกรณีที่ z น้อยกว่า r นะ z น้อยกว่า r กรณีที่ z น้อยกว่า r ก็คือกรณีที่ r มากกว่า z นั่นเอง แล้วเราก็แทนจาก density ไป มันก็จะกลายเป็นจากรูปก็จะได้เป็น1ส่วน4 pi epsilon 0 q ส่วน r ซึ่งศักย์เนื่องมาจาก interior เนี่ย ก็คือเนื่องจากประจุภายในเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเราเปลี่ยน q เป็น q ใหญ่ enclose แล้วก็เป็น4 pi epsilon 0 r นั้นเราก็แทน v ก็จะได้แล้วก็จะเป็น v average เนี่ยเท่ากับ v center ที่เราได้มาตอนแรกแล้วบวกกับ v due to interior ก็ v due interior เนี่ยก็คือ q enclose ส่วน4 pi epsilon 0 r ก็จะตอบแล้ว ซึ่งก็จะไป confirm ที่โจทย์หา ก็คือ อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ที่โจทย์ด้านบนที่โจทย์ต้องการหา แล้วก็จบประมาณนี้ครับเรื่องของกฎเรื่องของตัวอย่างของศักย์ potential ศักย์ไฟฟ้าครับผม